สวัสดีค่ะ วันนี้ทรายจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ เปิดกล่อง QoQo Box ไปพร้อมๆกันกับทรายนะคะ คลิปที่แล้วนะคะทรายได้แนะนำ QoQo Box ใช่ไหมคะ แล้วก็เดือนนี้ทรายก็มีกล่องส้มส่งมาที่บ้านอีก เป็นของเดือนมิถุนายนนะคะ ปกติแล้ว QoQo Box เนี่ยนะคะเขาก็จะส่ง พัสดุเจ้ากล่องส้ม กล่องความงามสีส้มเนี่ยมาถึงบ้านประมาณช่วงสักสัปดาห์ที่สามส่งออกจากบริษัทนะคะ จากสัปดาห์ที่สามของเดือน ก็อันนี้ก็เลยเป็น QoQo Box ของเดือนมิถุนายนนะคะ ก็จะมา Open Box ให้ดูกัน นี่ เราแอบปิดที่อยู่นิดนึง มาถึงแบบว่าไซยังไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบว่าแกะอะไรเลยนะ เรามาจะมาแกะไปพร้อมๆกันอีกแล้ว เราจะได้ลุ้นตื่นเต้นกันพร้อมๆกัน นี่มาแล้ว QoQo Box ของเดือนมิถุนายนนะคะ มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในจะเป็นไงบ้าง เหมือนเดิมขอเลื่อนนิดนึง <laughs> โอเค นี่นะคะ แกะออกมา ได้ไหมเนี่ย พอมาเรียบร้อยสวยงามเหมือนเดิม มี greeting card เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ด้านหลังก็จะมีเขียนว่าภายในกล่องมีอะไรบ้างเหมือนเดิม อันนี้มี เราไปดูกันในกล่องดีกว่าเนาะ จะได้แบบว่าตื่นเต้น แทน นี่ในกล่องของทรายเดือนนี้มีอย่างนี้ มีใครได้เหมือนกันแล้วแกะแล้วบ้างไหม <laughs> อาจจะไม่ตื่นเต้นกับทรายด้วยนะคะ แต่ว่าก็จริงๆแล้วมันก็สนุกดีนะ ได้มาลุ้นทุกเดือนทุกเดือนว่าใครได้อะไรบ้าง เพราะว่าก็จะมีแบบ ได้ไม่เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนเปลี่ยนกันไป อันนี้เดี๋ยวขอ ทีละตัวเลยละกัน คืออะไรวะ <laughs> เดี๋ยวนะ The Ideal Makeup Remover อ่า เป็น Makeup Remover ค่ะ ยี่ห้อ ยี่ห้อเนี้ย ไม่รู้อ่านไม่ออกเหมือนกัน เป็น Makeup Remover โลชั่นทำความสะอาดผิวหน้ายี่ห้อ ยี่ห้อที่ใส่อ่านไม่ออก ใช้ได้กับทุกสภาพผิว โอเค เข้าใจละ ต่อไป มี แอล เอ Color มาให้ด้วยนะคะ แบรนด์นี้ทรายรู้จักนานแล้วเหมือนกัน รู้จักตอนนั้นกำลังแบบว่าบ้าเครื่องสำอางอเมริกาแบบเครื่องสำอางที่ไม่ไม่ได้แพงมากนะคะ ชิ้นหนึ่งประมาณสักสี่ห้าเหรียญอะไรเงี้ย ก็มีส่งอันนี้มาให้ด้วย เพราะว่าเห็นว่าเข้าเคาน์เตอร์ที่เมือง Thai ได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ อันนี้เป็น Eyeshadow Mineral Eyeshadow นะคะ สีออกแบบม่วงๆ ไม่รู้ออกกล้องเพี้ยนไหม แต่สีน่ารักดี อันนี้ Murad ตัวนี้เป็น White Brilliant Wrinkle and Pore Refining Treatment เป็นเซรั่ม สามคุณสมบัติในหนึ่งเดียว ให้ผิวขาวกระจ่างใสลบเลือนริ้วรอยกระชับรูขุมขนเทคโนโลยี ทรี เอ็กซ์ วาย ก็คือเป็นเซรั่ม ขวดประมาณนี้ เป็นไซส์ทดลองนั่นแหละนะ แล้วก็ แอนซิโมเน่ อันอันนี้ทรายรู้จัก เขาเคยเชิญไปเวิร์กช็อปแล้วทรายไม่ได้ไป แต่ว่าก็ได้ไปลองที่เคาน์เตอร์บ้างนะคะ เป็นมาร์คแน่ๆเลย ใช่หรือไม่ เนี่ยค่ะ ยี่ห้อนี้ ดังนะ อ่า เป็นมาร์ค มาร์คของเขา ที่เขามีแบบว่าเป็น signature ของเขาคือมาร์ค เห็นไหมคะ มันมีสีสีเอาอีกแหละ <laughs> อันนี้แอบเอาความรู้ส่วนตัวมา มีแบบว่าหลายสูตรมากๆ อันนี้มีมาให้ทดลองใช้ทุกสูตรเลย อันนี้ยี่ห้อ อันนี้เคยเห็นที่พารากอนอะยี่ห้ออ่านว่าอะไรนะ ปัน ปันปุริปะ ถ้าถ้าอ่านผิดขอโทษนะคะ ไม่ไม่แข็งแรง อันนี้คืออะไรวะ อันนี้ Hand and Nail Cream ชอบเลยอะ เป็นคนบ้าครีมทามือนะคะ Hand and Nail Cream แล้วก็ในกล่องก็จะมีพวกนี้ นี่ สิ่งที่ฮือฮาจาก <laughs> Open Box กล่องที่แล้วนะคะ ก็คือมี voucher เต็มไปหมด อันนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน มี Murad Special Promotion ซื้อ ซื้อเจ้าตัวที่ให้มาทดลองค่ะ ในราคาพิเศษจากปกติ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท ในราคาพิเศษ สามพันสองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกถ้าซื้อผลิตภัณฑ์ชิ้นถัดไป แอล เอ Girl ให้สิทธิพิเศษสำหรับสมาชิก QoQo Box เท่านั้นนะคะ ซื้อผลิตภัณฑ์ใดๆก็ได้หนึ่งชิ้นรับฟรี Beauty Boost Lip Gloss ปานปูริใช่ไหม Exclusive เฉพาะ QoQo Box ได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Discount Any Purchase หรือว่าทรีทเมนต์ น่าไปทำสปา ชอบอ่ะ ใส่ว่าใส่จะลองอ้าหมดเขตวันที่ สิบห้า September ถ้ามีเวลาอยากจะลองไปทำสปาดู แล้วก็อันนี้ Ideal Makeup ตัวนี้นะคะ ขอรับตัวอย่างได้ฟรี Gentle Cleansing Water ไม่ใช่อันนี้เป็น Makeup Remove ใครไปรับตัวอย่างอันนี้ได้ฟรีนะคะ โบเบมีอย่างมาประมาณนี้นะคะ กล่องของเดือน June ใครได้เหมือนทรายบ้าง มีบ้างหรือเปล่าเอ่ย คอมเมนต์คุยกันได้นะ ของเดือนนี้เราก็ดู Open Box ไปแล้วนะคะ ก็อย่างที่ทรายบอกว่ามีอะไรบ้าง มีเจ้า Makeup Remove มี Hand Cream มี Murad Skin Care นะคะ แล้วก็มี Eyeshadow แอล เอ Color แล้วก็มีอันนี้เลย มาร์คของ Ann Simone แล้วก็มี voucher ต่างๆนะคะ ทีนี้เราย้อนกลับไปที่ของเดือนที่แล้วกันบ้างดีกว่า ของเดือนพฤษภานะคะทรายจะมาเล่าให้ฟังว่า ไอของที่มากับ QoQo Box เดือนพฤษภาทรายใช้อะไรแล้ว แล้วก็รู้สึกยังไงบ้าง ก็จะมีตัวนี้ก่อนเลย อันนี้คือเป็น บี บี ครีมยี่ห้อซินมีไซจริงนะคะ อันนี้แอบไปหาข้อมูลมาแล้วว่าคลิปที่แล้วอ่านไม่ออกนะ มีน้องๆมาเมนไว้ว่าอ่านว่าอย่างนี้อย่างนี้มาจากเมืองจีนค่ะ ก็อันนี้ที่ใส่ได้เป็น pink tone แล้วก็จะมี glitter สีออกทองทองใช้แล้วเป็นยังไง ใช้แล้วสำหรับตัวทรายอ่ะไม่ขาวไปเพราะว่า คือตอนแรกบีบออกมาแล้วมันจะแบบว่าโคตร pink อ่ะ เดี๋ยวจะบีบให้ดู นี่นะ เห็นไหมคะ ไม่ไม่รู้ว่าแสงกล้องจะเห็นไหม แต่ว่ามันออกแบบว่าสีชมพูแป้นเลยนะคะ แล้วก็เวลาเกลี่ย ก็กลืนไว เกลี่ยง่ายค่ะ เหมือนเราเหมือนเราทาโลชั่นปกติธรรมดาเลย สำหรับทรายแล้วมันก็ช่วยให้ผิวดูแบบว่า ดูดูเนียนขึ้นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็สีไม่ได้หลอกกับสีผิวทราย เพราะว่าทรายค่อนข้างขาว แต่ว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นเพื่อนๆที่มีผิวสีแทนอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันจะออกมาเป็นยังไงนะ ก็มี glitter เล็กๆสีทองๆนะคะ ก็ไม่มีอะไร <laughs> ปกปิดก็ระดับ แต่ว่าเฉยๆอะมันเหมือนทำให้ผิวดูแบบว่าดูเนียนขึ้นนิดหน่อย แต่ไม่ได้แบบว่า full cover อะไรขนาดนั้นสำหรับอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย ตรงนี้นะคะ มันก็จะไม่ไม่ปิด ตัวนี้ อุ้ย ตัวนี้นะคะ ดอนน่า อะไรเนี่ยแหละ อันเนี้ย คือ <laughs> ใส่ขอสารภาพว่ามันเป็น body cream ทับทิม body cream ทับทิม ใช้ใช้ไปทีเดียวแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวเก็บเอาไว้ให้แม่ใช้ดีกว่า <laughs> คือกลิ่นมันไม่ไม่เข้ากับเด็กสาววัยรุ่นนะคะ กลิ่นมัน มีกลิ่นชรานิดนึง ใส่ไม่ไม่ค่อยชอบกลิ่นแบบนี้ใส่ชอบกลิ่นแบบผลไม้หรือแบบว่ากลิ่น กลิ่นหวานหวานเปรี้ยวๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้มันจะกลิ่นแบบ หอม หอมแบบ หอมแบบ แบบมีอายุนิดนึงอะค่ะ ต่อไปก็เป็นตัวนี้ Benefit ตัวนี้นะคะ เป็นแบบว่า Wrinkle Eye Cream ก็ ใช้แล้วบ้างทดลองใช้บ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้แบบว่าต่อเนื่อง เพราะว่ามี eye cream ตัวที่ใช้อยู่แล้ว อยากใช้ให้มันหมดเป็นส่วนๆไป แต่ว่าก็ได้ได้เอามาทดลองใช้แล้วก็คือ มันก็เป็นครีมกลิ่นแบบ เนี่ยมันเป็นครีมเนี่ยเนื้อครีม อย่างนี้นะคะ ก็ให้ความชุ่มชื่นดีแล้วก็กลิ่นโอเค กลิ่นแบบทะเลทะเลหน่อยไม่รู้นะ อันนี้ความคิดตัวเอง ก็ให้ความชุ่มชื่นดีก็ไม่มีอะไร โดยทั่วไปแล้ว eye cream ส่วนใหญ่ก็จะให้ความชุ่มชื้น แล้วก็คือถ้าไม่แสบตามันก็โอเคเป็นอันว่าใช้ได้สำหรับไซนะไซยังไม่ได้มีเรื่องอะไร concern มากขนาดนั้น น้ำหอมนาตาลี ก็หอมดีค่ะ อันนี้กรี๊ดมากกรี๊ดที่สุดกรี๊ดสุดๆ แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้มากับ QoQo Box เดือนที่แล้วนะคะ เป็น Laneige อย่าหายไปอย่าตกใจใช้หมดแล้ว <laughs> เป็นเป็นตัวทดลองนะคะของ Laneige Water Bank ก็จะมีมีโฟมมาให้ โฟมอันนี้ไซไม่ได้ใช้เพราะว่าไซกลัวแบบว่า ใช้แล้วแพ้จริงๆ มีตัวที่ใช้แล้วโอเคอยู่แล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ลอง แล้วก็มี Water Bank Essence อันนี้ Water Bank Water Bank Gel Cream แล้วก็อันนี้ Sleeping Pack แล้วก็อันนี้ บี บี Cream ยังไม่ได้ลอง ที่ลองเราชอบมาก อันนี้อันนี้เฉยๆสองอันนี้เฉยๆ Essence กับ Gel Cream เพราะว่าเคยเคยใช้อยู่แล้ว เมื่อหลายๆปีก่อนนะคะ แต่อันที่กรี๊ดที่สุดคือตัวนี้ Sleeping Pack คือแบบว่ากรี๊ดมากตรงที่ทรายเป็นคนชอบซื้อมาร์กมาเยอะๆ แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลามาร์กหรอก ไอ้ที่มาร์กแล้วแบบ สิบยี่สิบ นาทีแล้วจะต้องดึงออกแล้วไปทิ้งอะไรเงี้ยนะคะ จริงๆชอบเป็นพวก overnight mask นะคะ ก็จะติดของ Origin คือทาเสร็จแล้วเราก็ไปนอนได้เลยเจ้าตัว Sleeping Pack เนี่ยทรายได้ยินชื่อเสียงของเขามานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้ทดลองอันนี้ก็ได้ทดลอง จริงๆเขาให้ใช้หนึ่งสัปดาห์ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ทีนี้ทรายอยากรู้ไงว่าแบบ ถ้าสมมติทรายนอนไม่พออะไรเงี้ยแล้วมันจะเป็นยังไงทรายก็ใช้นะ วันนั้นนอนไปสี่ชั่วโมง คือก่อนนอนอะทาเจ้า Sleeping Pack แล้วก็นอนไปได้แค่สี่ชั่วโมง แล้วก็ต้องตื่นมาเพื่อที่จะไปทำงาน เสร็จแล้ว ก็ปกติแล้วเวลานอนน้อยๆอะเวลาแต่งหน้ามันจะรู้สึกแบบหน้าร้อนเผาๆแล้วก็ makeup ไม่ค่อยติดใช่ไหมคะ เขาบอกว่าเจ้านี่เอาอยู่อะ <laughs> เอาอยู่แบบตื่นมาหน้าเด้งอะจนเด้งจนแบบว่าต้องพิมพ์บอกทุกคนใน Facebook ว่าแบบ เฮ้ยปลื้ม Sleeping Pack แล้วก็ ไอ้วันที่ตื่นนั่นแหละ ไปงาน Laneige แล้วพอกลับมาบ้านเปิดถุงดูอ้าว เขาให้ sleeping pack มากับสื่อนะคะทรายถือเป็นสื่อสื่อหนึ่ง ก็แบบว่ากรี๊ดแตกกรี๊ดแตก แต่ก็พยายามจะใช้เจ้าซองที่ได้มากับ QoQo Box ให้หมดก่อนนะคะแต่ใช้ไปสองรอบแล้ว ยังมีความรู้สึกว่ามันเหลือตุในนี้ให้ใช้ได้อีกอีกสักสองรอบก็เป็นทั้งหมดสี่รอบนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณ QoQo Box มากๆด้วยที่ให้ เขาต้องเรียกว่าอะไรเป็นความโชคดีป่ะ <laughs> ที่ใช้ได้อันที่มี Laneige อันนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้ได้ทดลองแล้วก็ให้ได้เจอกับของที่ถูกใจอีกชิ้นหนึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้า QoQo Box ของทรายจะได้เป็นอะไรก็เดี๋ยวจะมาเปิดกล่องให้ดูกันอย่างนี้อีกนะคะ แล้วก็อะไรของเดือนนี้ใช้แล้วเป็นยังไงก็จะมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้อีก โอเค วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมนะ ใครได้อะไรยังไงมาแชร์กันบ้าง โอเค บ๊ายบายค่ะ